ทุกเรื่องราวของคุณ อาจเป็นเรื่องหลอนของเรา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มาหลอนกันไหม ก่อนรับชมรับฟัง ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาหลอนกันไหม อี พี นี้ก็มีเรื่องหลอนๆ สนุกๆ มาให้รับฟังเช่นเคยนะครับ สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกขอมาทาง inbox ของทีมงาน ก็ต้องขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามและชื่นชอบเรื่องเล่าของเรานะครับ หากท่านไหนอยากฟังเรื่องหลอนๆแบบไหน เกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ และตอนนี้ถ้าพร้อมแล้ว ไปหลอนกันเลยครับ ครูพละ ที่โรงเรียน มัธยมบ้านแสงจันทร์ โรงเรียนเล็กๆ ในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ นักเรียนมีไม่ถึงร้อยคน ครูก็คงไม่ต้องถาม เพราะที่นี่มีครูแค่เจ็ดคนเท่านั้น ที่สำคัญ ครูโรงเรียนนี้ต้องสอนสลับไปมาหลายห้อง หลายวิชา เรียกว่าแทบจะต้องทำทุกอย่างในโรงเรียนกันเลยทีเดียว เพราะที่โรงเรียนนี้ไม่มีภารโรง ไม่มีแม่ครัว ไม่มีรปภ แต่ครูทั้งเจ็ดคนก็มุ่งมั่นและตั้งใจที่จะสอนเด็กๆ ทุกคนให้มีความรู้ และเป็นคนดี นอกจากเด็กๆจะได้ความรู้ในด้านวิชาการต่างๆ โรงเรียนมัธยมบ้านแสงจันทร์แห่งนี้ยังมีจุดเด่นเรื่องของกีฬาอีกด้วย โรงเรียนนี้มีสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานสวยงาม และยังมีทุ่งนาและภูเขาล้อมรอบ เป็นความภูมิใจของผอ.ครู นักเรียน และผู้ปกครอง เด็กๆในละแวกนี้จึงมีที่ออกกำลังกาย และมีสุขภาพแข็งแรง นักเรียนที่นี่จึงถูกปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัยและความแข็งแรง และน้ำใจนักกีฬา ตั้งแต่ขึ้นชั้นม หนึ่งมาเลยทีเดียว และคนที่อยู่เบื้องหลังระเบียบเหล่านั้น คือครูเดชครับ เป็นครูพละ และยังเป็นครูผู้ชายคนเดียวของโรงเรียนแห่งนี้อีกด้วย ครูเดช อายุ สี่สิบ ปี ผิวดำแดง เนื่องจากตากแดดจัดมาหลายปี มีเสียงที่ทุ้มต่ำ หน้าตาเข้ม คล้ายตำรวจชายแดนมาก มากจนคนภายนอกไม่คิดว่าจะเป็นครูด้วยซ้ำ ครูเดชเป็นครูพละที่เข้มเหมือนหน้าตา เด็กนักเรียนที่ผ่านมือแกมา รุ่นแล้วรุ่นเล่าให้ฉายาแกว่า จอมโหดในแสงจันทร์ แกไม่เคยยิ้ม ไม่เคยหัวเราะให้เด็กๆเห็น ถ้าวันไหนแกชมใคร ก็คงจะฝนตกฟ้าร้องกันเลยทีเดียว แต่มีสิ่งที่เด็กๆทุกคนต่างจำได้ดี นั่นคือเสียงนกหวีด และคำสั่งว่าวิ่งจากปากของแก ครูเดชเป็นครูที่ทุกคนในโรงเรียนทั้งเคารพและกลัวในเวลาเดียวกัน เข้มงวดกับการฝึกซ้อมกีฬา และลงโทษเด็กแบบไม่ไว้หน้าของแก เล่นเอาใครต่อใครถึงกับกลัว นักเรียน วันนี้ใครไม่เอาชุดพละมา ไปวิ่งรอบสนามสิบรอบ ใครลืมเอารองเท้ากีฬามา ก็วิ่งมันเท้าเปล่านั่นแหละ ใครแอบพูดคุยเวลาฝึกซ้อมนะ จะสั่งวิดพื้น ยี่สิบครั้ง นี่คือความเข้มงวดของแกครับ ทุกๆวันตั้งแต่เช้ายันมืด เสียงของแกจะดังลั่นไปทั่วสนาม โดยเฉพาะกับพวกนักกีฬาโรงเรียน แกยิ่งเข้มงวด และฝึกหนักมากกว่าเด็กคนอื่นๆ เด็กหลายคนเกลียดแก แต่ไม่มีใครกล้าเถียงหรือขัดขืน เพราะทุกคนรู้อยู่เต็มอกว่า ถ้าแกโกรธอาจจะโดนตบหัวทิ่มได้ง่ายๆ ครูเดชฝึกซ้อมกีฬาอย่างเข้มงวด จนได้แชมป์หลายรายการ ผู้ปกครองต่างชื่นชมว่าโหดแต่ดี และช่วงหน้าร้อนของปีนี้ เรื่องทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล วันนี้ผอ.มาแจ้งผ่านครูตามระดับชั้น เนื่องจากทางโรงเรียนกำลังจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาประจำจังหวัด จึงมีงบประมาณเข้ามาทำให้สามารถจ้างภารโรงได้แล้ว ครูและนักเรียนต่างพากันดีใจ จะได้มีคนมาช่วยแบ่งเบางาน และภารกิจต่างๆในโรงเรียน โดยทางผอ.แจ้งว่าภารโรงจะเริ่มมาทำงานในวันพรุ่งนี้ เมื่อผอ.พูดจบ จึงเดินจากไป ครูเดชหันหน้าทะมึงทึงของแกมาหาเด็กๆ ต่อให้มีภารโรงทุกคนก็ต้องมาช่วยครูกวาดใบไม้ และรดน้ำต้นไม้รอบๆโรงเรียนเหมือนเดิม เข้าใจไหม เด็กๆพลอยพยักหน้า แล้วได้แค่พูดว่าครับ แล้วเดินแยกย้ายกัน ด้วยความรู้สึกแบบเซ็งๆ ต้น นักกีฬาฟุตบอลตัวแทนโรงเรียน พูดกับเพื่อนในทีม เฮ้ย พวกมึง มีภารโรงมาทั้งทีอ่ะ ครูเดชก็ยังจะใช้งานพวกเราอยู่นั่นแหละ เขาไม่คิดจะให้พวกเราพักกันบ้างหรือไงวะ เออดิ มีภารโรงมาทำงานแล้ว ทำไมยังต้องใช้พวกเราอีก แค่ซ้อมก็เหนื่อยจะตายแล้ว เสียงแบงค์ เพื่อนสนิทของต้นพูดตอบรับกัน พร้อมกับส่ายหัวไปมา ช่วงเย็น ขณะต้นและแบงค์กำลังฝึกซ้อมฟุตบอลกันอย่างขมักเขม้น ลุงเอก ภารโรงคนใหม่ ก็มายืนดูเด็กๆซ้อมกีฬาอยู่ข้างสนาม เป็นไงบ้างล่ะเด็กๆ เหนื่อยไหม กินน้ำกันก่อนสิ ลุงภารโรงหน้าตาใจดี ยิ้มแย้มให้กับเด็กๆ ต้นและแบงค์เห็นดังนั้น ก็กำลังจะเดินเข้าไปดื่มน้ำ เสียงที่คุ้นเคยก็ดังตามมาจากด้านหลัง ไอ้ต้น ไอ้แบงค์ มันถึงเวลาพักแล้วเหรอวะ มึงรีบกลับมาในสนามเลยนะ ยังไม่ทันจะสิ้นเสียง ต้นและแบงค์รีบวิ่งปรี่เข้าไปในสนาม เพราะเขารู้ว่าถ้าฝืนคำสั่งของแกคงเหนื่อยหอบอีกหลายรอบแน่ๆ เย็นวันนั้น หลังจากซ้อมเสร็จ ต้นและแบงค์ยังรู้สึกโกรธครูเดช พวกเขาจึงคิดหาวิธีแกล้งครู ต้นและแบงค์ตกลงกันไว้ว่าเที่ยงคืนวันนี้จะแอบไปบ้านพักของครูเดช เมื่อถึงเวลาทั้งสองคนแอบเอาตะปูขนาดเล็กประมาณหนึ่งนิ้ว มาวางไว้ที่บันไดบ้านพัก แล้วตะโกนเสียงดัง ไฟไหม้ ไฟไหม้ ครูเดชตกใจรีบเปิดประตู แล้วรีบวิ่งลงมาดูเหตุการณ์ สุดท้ายครูเดชเหยียบตะปูเข้าไปเต็มๆ แกร้องโอดโอยอยู่สักพัก แล้วมองไปรอบๆ เมื่อไม่เห็นว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้ จึงค่อยๆเดินกระเพลกขึ้นไปบ้านเพื่อทำแผล เช้าวันรุ่งขึ้น ต้นและแบงค์ดูดีใจออกนอกหน้าที่ได้แกล้งครูสำเร็จ พวกเขาเห็นครูเดชเดินกระเพกกระเพก และงดซ้อมหนึ่งวัน ต้นและแบงค์สบายใจที่วันนี้จะไม่ต้องซ้อม เมื่อเลิกเรียน พวกเขาจึงวางแผนกันไว้ว่า คืนนี้สองทุ่ม จะแอบไปปล่อยลมรถมอเตอร์ไซค์ครูเดชอีกรอบหนึ่ง โดยหวังว่าครูเดชคงจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปซ่อม จะได้ทำให้หยุดซ้อมได้เพิ่มอีกหนึ่งวัน เมื่อถึงเวลาสองทุ่ม ต้นและแบงค์กำลังเดินไปที่บ้านของครูเดชเพื่อทำตามแผนที่วางไว้ แต่วันนี้ระหว่างที่ทั้งสองคนเดินผ่านบ้านลุงภารโรงซึ่งอยู่ก่อนจะถึงบ้านครูเดชเพียงหนึ่งร้อยเมตร ทั้งคู่เห็นแสงไฟแวบๆ จึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ทั้งสองจึงมองลอดผ่านขอบหน้าต่างบ้านไม้เก่าๆของลุงภารโรง และพวกเขาก็ต้องตกใจสุดขีด แสงสว่างที่พวกเขาเห็นไม่ใช่แสงจากหลอดไฟ แต่เป็นแสงจากเทียนนับสิบเล่มที่วางปักอยู่บนโต๊ะตัวหนึ่ง บนโต๊ะแท่นทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง มีสายสิญจน์ถูกผูกพันไปทั่วห้อง มีหุ่นปูนปั้นขนาดเกือบเท่าตัวคน สีดำเข้ม หน้าตาคล้ายยักษ์และภูตผีรวมกัน ดวงตาสีแดงแสยะยิ้มราวกับจะแยกเขี้ยวออกมา ลุงเอก ลุงภารโรงที่ดูหน้าตาใจดีที่พวกเขาเห็น ตอนนี้เขากำลังนั่งท่องคาถาอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ที่หน้าโต๊ะทำพิธี ต้นและแบงค์กลืนน้ำลายดังเอื้อก สองคนไม่พูดจา หรือเอ่ยเสียงใดๆออกมาจากปากแม้แต่น้อย เพราะตอนนี้ในใจของเขาสองคนรู้เป็นอย่างดี ว่าต้องทำพิธีอะไรบางอย่างที่ไม่ดีเป็นอันแน่ ใจหนึ่งก็อยากจะรีบหนีไป แต่อีกใจกลับสงสัยว่าลุงกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ สักพักลุงเอกลุกขึ้น แล้วเดินไปเปิดตู้เย็น แกหยิบถุงอะไรบางอย่างออกมา เป็นถุงสีดำที่ใหญ่พอสมควร และนั่นทำให้ต้นและแบงค์ที่แอบดูอยู่ถึงกับช็อกปากซีด ขนแขนลุกสยองไปถึงต้นคอ ลุงเอกล้วงหยิบชิ้นส่วนมนุษย์ขึ้นมาไม่ผิดแน่ ต้นและแบงค์เห็นเต็มๆสองตา มีทั้งหัวผู้หญิงผมแดง มีทั้งแขนและขา ถูกหั่นไว้และแช่ไว้อย่างดี เสื้อผ้าขาดลุ่งลิ่ง เมื่อหยิบชิ้นส่วนขึ้นมา เลือดกลับไหลนองเต็มพื้น ต้นและแบงค์หันมามองหน้ากัน ทั้งสองคนไม่รอช้า ตะโกนวิ่งว่าย ทั้งสองคนวิ่งสุดแรงเพื่อหนีให้พ้นบ้านของลุงภารโรง ทันทีที่ได้ยินเสียง ลุงเอกหันกลับมามองประสานสายตากับทั้งสองคนทันที พวกเขา วิ่งขึ้นไปที่ชั้นสี่ของโรงเรียน และก้มลงมุดอยู่ที่ใต้โต๊ะนักเรียน ลุงเอกวิ่งตามมาติดๆ ไม้หน้าสามขนาดยาวไว้ที่มือ ตะโกนเรียก พวกเด็กเวร มึงอยู่ไหน พร้อมกับใช้ไม้ทุบประตูห้องที่ปิดอยู่ เฮ้ยแบงค์ ลุงจะวิ่งตามพวกเรามาทันได้ไงวะ ต้นพูดขึ้นเบาๆ แบงค์ไม่ตอบกลับ พร้อมกับส่ายหน้า และเอามือปิดปากไว้แน่น เสียงลุงเอกถือไม้ลากกับพื้นวนไปวนมาอยู่หน้าห้องอยู่พักใหญ่ แล้วเงียบหายไป ต้นและแบงค์ ค่อยๆคลานออกมาจากใต้โต๊ะ ตอนนี้ทั้งสองยังหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เพราะยังอยู่ในอาการกลัว เราจะเอายังไงกันต่อดีวะเพื่อน ต้นถาม เราจะต้องรีบไปบอกครูให้ไปแจ้งตำรวจ แบงค์รีบตอบ ชิ้นส่วนคนพวกนั้นน่ะเราตาไม่ฝาดใช่ไหมวะเพื่อน ต้นถามย้ำเพื่อความแน่ใจ แบงค์พยักหน้า แล้วรีบชวนต้น เพื่อไปหาครู ยังไม่ทันจะได้ก้าวเดินออกจากห้อง เสียงทุบประตูก็ดังขึ้นอีกหลายครั้ง ราวกับจะพังประตูเข้ามาให้ได้ กูรู้ พวกมึงอยู่ข้างใน สิ้นเสียงลุงเอกก็ถีบประตูเข้ามา พร้อมกับไม้หน้าสามในมือ ลุงครับลุงอย่าทำอะไรพวกผมเลย ผมจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร ต้นพูด พลางกับยกมือไหว้เพื่อขอโทษ ตอนนี้ลุงเอกที่ดูหน้าตาใจดี เผยใบหน้าแสยะยิ้มออกมาที่มุมปาก ดวงตาที่โกรธจัดจนแดงกล่ำ สีหน้าชั่วร้ายของลุงเอกตอนนี้ ไม่ต่างอะไรกับรูปปั้นปีศาจที่อยู่ในห้องของแกเลย โกนลั่นสุดเสียง กูจะให้มึงตายเหมือนผู้หญิงคนนั้น แล้วง้างมือเตรียมจะฟาดไม้ ตีทั้งสองคน ทันใดนั้น เสียงครูเดชก็ดังขึ้น ใครแตะต้องลูกศิษย์กูกูจะตบให้คว่ำเลย เสียงครูเดชที่ทั้งต้นและแบงค์เกลียดนักเกลียดหนาตอนนี้เหมือนเสียงสวรรค์ที่มาช่วยเขา ครูครับช่วยพวกผมด้วย ครูเดชไม่รอช้า วิ่งเข้ามาเพื่อสู้กับลุงเอก ลุงเอกใช้ไม้ฟาดครูเดชสุดแรง แต่ครูเดชใช้มือป้องกันได้ ไม้หน้าสามถึงกับหักลงทันที แต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อ ครูเดชไม่เป็นอะไรเลย ไม่มีอาการว่าบาดเจ็บหรือปวดส่วนไหนของแขนเลย ครูเดช กำหมัดแน่น แล้วชกใส่ลุงเอกเต็มแรงทันที แกกระเด็นไปติดฝาห้องแล้วสลบไปในทันที ต้นและแบงค์ถึงกับอ้าปากค้างและงงสุดขีด ไม่คิดว่าครูเดชจะแข็งแกร่งราวกับว่าเป็นคนเหล็กอะไรขนาดนี้ ต้นและแบงค์รีบไปหาเชือกมาช่วยกันเพื่อมัดลุงเอกไว้กับเสา ครูเดชจึงรีบขี่มอเตอร์ไซคันเก่าของแกเพื่อไปตามตำรวจในเมืองให้มาจับลุงเอก ตำรวจจับกุมลุงเอกขึ้นรถในสภาพที่ยังสลบอยู่ ต้นและแบงค์รู้สึกสำนึกผิดและก้มลงกราบครูเดชพร้อมทั้งขอโทษที่นำตะปูไปวางจนครูโดนเหยียบ ทั้งสองคนสำนึกผิดจากใจจนถึงกับร้องไห้ออกมาทั้งคู่ ครูเดชรู้สึกได้ถึงความจริงใจจึงก้มลงไปกอดลูกศิษย์ทั้งสองคนแล้วพูดกับเขาเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะลูก ครูไม่เจ็บเลย ครูยกโทษให้พวกเธอ แล้วยิ้มให้กับทั้งสองคน ซึ่งรอยยิ้มที่แสนอบอุ่นละมุนราวกับพ่อกอดลูกครั้งนี้ ยิ่งทำให้ทั้งสองคนร้องไห้หนักกว่าเดิม เพราะนี่จะเป็นครั้งแรกที่ต้นได้เห็นรอยยิ้มของครู ครูเดชและลูกศิษย์พาตำรวจไปตรวจที่เกิดเหตุที่บ้านพักภารโรง พบยาเสพติดจำนวนมาก รูปปั้นและแท่นพิธีกรรมต่างๆ รวมถึงศพผู้หญิงที่ถูกฆ่าหั่นศพและแช่อยู่ในตู้เย็นด้วย ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าลุงเอกอาจจะเสพยาเสพติดเกินขนาดจนสติแตก คิดว่าตัวเองเป็นปีศาจจึงออกฆ่าคนแล้วมาทำพิธีบูชายัญ หลังจากให้ปากคำตำรวจเสร็จเรียบร้อย ทั้งสามคนครูเดช ต้น และแบงค์จึงเดินกลับมาบ้านพัก ระหว่างทาง ต้นจึงถามครูเดชว่า ครูครับ ครูรู้ได้ยังไงว่าผมกับแบงค์อยู่ที่ชั้นสี่ของโรงเรียน ครูเดชจึงหันมามองหน้าแล้วพูดขึ้นว่า อ๋อ มีผู้หญิงคนหนึ่งผมยาว สีแดง ใส่เสื้อผ้าขาด หน้าตาก็มอมแมม เหมือนคนเร่ร่อน ยืนตัวสั่นเหมือนหนาว มายืนเคาะประตูบ้านครู แล้วบอกว่าลูกศิษย์มีเรื่องอยู่ชั้นสี่ ครูก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์มานี่แหละ ต้นและแบงค์ถึงกับสะดุ้งสุดตัว พร้อมกับพูดกับครูว่า ครูครับ ครูคงเจอผีแล้วล่ะครับ เรื่องราวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ อาจจะไม่ถึงกับน่ากลัวมาก แต่ว่าเรื่องนี้ทางทีมงานตั้งใจคัดมาให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ก็ต้องยอมรับนะครับว่าครูเดชแข็งแกร่งจริงๆ ไม่กลัวคน และก็ไม่กลัวผีด้วย ขนาดผีมาเคาะประตูบ้านครู ตัวแกเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุยกับคนที่ตายไปแล้ว และตัวอย่างนิสัยของต้นกับแบงค์ทั้งสองคนนี้ น้องๆ เด็กๆเยาวชน อย่าเอาไปเลียนแบบนะครับ การแกล้งคนอื่นให้บาดเจ็บ เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย และสุดท้ายขอบคุณที่รับฟังคลิปของเราจนจบ สวัสดีครับ